สวัสดีครับพวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องอนุดีกรี Subsequent Estate กระผมนายกรวิทย์เพชรปั่น
กับผมนายพุทธถนอม
และกับผมนายต่อคุณศรีอาภูมิ ครับอนุดีกรีหรือ Subsequent Estate เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากสิ่งที่เรียกว่ารากดิจิทัลหรือ Digital Root โดยโครงงานเรื่องนี้เนี่ยมีจุดประสงค์อยู่เลย หนึ่ง เพื่อหาค่าหรือขนาดของพหุนามและฟังก์ชันบางประการ สอง เพื่อนำอนุดีกรีเนี่ยไปสร้างเป็นฟังก์ชันและ สาม เลยนะครับ เพื่อนำอนุดีกรีมาเข้ารหัสและถอดรหัส โดยจากการศึกษาค้นคว้าและพิสูจน์ทฤษฎีเนี่ยคณะผู้จัดทำได้กำหนดนิยามของอนุดีกรีไว้ว่าขนาดและค่าของอนุดีกรีใด ๆ จะต้องอยู่ในรูปแบบของ d ของ xn กำลัง k เท่ากับ nz บวก dk และ d ของ fm เท่ากับ m เป็นนิยามมูลบท นิยามดังกล่าวเนี่ยสามารถใช้สร้างสมการเชิงเส้น หาขนาดและค่าของฟังก์ชันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เรายังสามารถนำอนุดีกรีเนี่ยไป ศึกษาต่อยอดและประยุกต์ใช้กับทฤษฎีทางฟิสิกส์ โดยเฉพาะเรื่องของทฤษฎีสัมพัทธภาพไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปหรือทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ แต่ณที่นี้เราจะขอเน้นย้ำไปที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปนะครับ ต่อมาบทนำตั้งแต่ยุคโบราณเนี่ยแนวคิดของรากดิจิตอลมีต้นกำเนิดมาจากการคำนวณเศษเหลือและตรวจสอบความถูกต้องของตัวเลขในหลายธรรม เช่น อารยธรรมอินเดียโบราณนะครับ ในฝั่งอินเดียเนี่ยเขาได้มีการใช้รากดิจิตอลในการตรวจสอบคำตอบที่เขาได้มาว่ามันมีความถูกต้องหรือเปล่า โดยเขาจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า casting out nine หรือว่าการตัดเลข เก้า ออกไปนะครับ ต่อมาเราจะมาข้ามไปส่วนที่มีความน่าสนใจกันนะครับ มีนักคณิตศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ย ได้มีการทำนายว่ารากดิจิตอลที่มีค่าเป็น สาม หก และ เก้า นะครับ มีความสัมพันธ์บางประการ เช่น นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เขามีชื่อว่านิโคลาเทสลานะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่านี่อาจจะเป็นกุญแจสู่จักรวาลจริง ๆ หรือไม่นะครับ ต่อมาเรามาดูนิยามศัพท์เฉพาะกันนะครับ อย่างแรกเลยอนุดีกรี subsequent estate เนี่ยหมายถึงการหาขนาดของรากดิจิตอลซึ่งขนาดของค่าที่ได้จากการอนุดีกรีแตกต่างกันไปโดยมีจำนวนอัตภาพเป็นหลัก ต่อมาเรามาดูกันจำนวนอัตภาพมันคืออะไรจำนวนอัตภาพหรือ numeric number เนี่ยแทนด้วยตัวอักษร z ซึ่งหมายถึงตัวแปรที่แทนด้วยขนาดของอนุดีกรีของพหุนาม ในรูปผลสำเร็จและฟังก์ชันที่เรียกได้ว่าที่เรียกว่าอนุดีกรีแล้วเป็นไปตามนิยามดังนี้นะครับ ต่อมาไดทริกไดทริกหมายถึงการแปลขนาดที่ได้จากอนุดีกรีอยู่ภายใต้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นั้นไม่ได้หมายถึงค่าสมบูรณ์ แต่เราจะเรียกมันว่าไดทริกนะครับจำนวนจินตภาพนะครับออกมาแทนด้วย i ซึ่ง i กำลังสองเนี่ยเท่ากับลบหนึ่งต่อมาครับรหัสไดทริกรหัสไดทริกเนี่ยหมายถึงการเข้ารหัสและถอดรหัสจากไดทริกให้เป็นภาษาโดยมีเงื่อนไข สอง แบบ แบบแรกเลยนะครับ ผู้ส่งสารนั้นไม่ได้ตกลงกับผู้รับสารมา เพราะฉะนั้นผู้รับสารจะต้องไปคาดเดาเองว่าผู้ส่งสารที่สารที่เขาส่งมานั้น เขาต้องการที่จะสื่ออะไร แบบที่สองครับผู้ส่งสารได้ตกลงกับผู้รับสาร เพราะฉะนั้นผู้รับสารจะสามารถรู้ได้ทันทีว่าผู้ส่งสารนั้นที่เขาส่งมาเขาต้องการที่จะสื่ออะไร หก ตัวแปร ตัวแปรณที่นี้หมายความว่าแปลว่า เพราะฉะนั้นการแปลไดทิกให้เป็นภาษาโดยมีไดทิกเป็นตัวกลางควบคุมซึ่งเรียกว่าตัวแปรนะครับ
ครับต่อมานะครับบทที่สองเอกสารและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับโดยพวกเราได้มีการศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ยี่สิบสอง ทฤษฎีครับโดยทฤษฎีที่เราจะเน้นย้ำนั่นก็คือรากดิจิตอลและทฤษฎีบทนัยความคล้ายครับ โดยรากดิจิตอลนะครับจะเป็นการนำผลรวมของหลักของตัวเลขมาบวกกันแล้วก็ทำซ้ำเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือเลขโดดครับ รากดิจิตอล summation หมายถึงการนำผลบวกของหลักแต่ละหลักของตัวเลขมารวมกันครับ ต่อไปนะครับทฤษฎีบทนัยความคล้ายนะครับหมายถึงการเปรียบเทียบพหุนามและฟังก์ชันที่เป็นไปตามนิยามที่มีขนาดของอนุดีกรีเหมือนกันครับ ซึ่งคณะกรรมการสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อที่จะ ศึกษาเรื่องของสมบัติของทฤษฎีบทนัยความคล้ายเพิ่มเติมได้ครับ
ต่อมาบทที่สามการพิสูจน์ พวกเราเนี่ยแบ่งออกเป็น แปด ขั้นตอนดังนี้เลยครับ หนึ่ง ที่มาของค่าที่ได้จากการอนุดีกรี หนึ่งจุดหนึ่ง สมบัติเบื้องต้นของอนุดีกรี อย่างแรกเลยเราต้องกำหนดให้ A และ B คือเซตของจำนวนจริง และ I คือหน่วยจินตภาพ เราจะได้ว่าสมบัติการลบของอนุดีกรี อย่างแรกเลยเราต้องกำหนดก่อน d ของลบหนึ่งคือลบหนึ่งจากสมบัติดั้งเดิมเนี่ยเราจึงสรุปได้ว่าสมบัติการลบของอนุดีกรีคือ d ของ a ลบกับ db เท่ากับ d ของ a ลบ b ครับ ต่อมาสมบัติการหารของอนุดีกรี ถ้า a ส่วน b เป็นทศนิยมซ้ำ ที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์ เราจะใช้สูตรที่สอง ก็คือเราจะใช้รากดิจิตอล summation ในการหา แต่หากเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์เราจะใช้สูตรแรกเมื่อ a ส่วน b เราจะหาได้ทันทีจากนิยามเดิมเลยครับ หากเป็นทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ศูนย์เราจะได้ว่า d ของ เอส เอ ส่วน b bar จะเท่ากับ d ของ beta ส่วน m เมื่อ a ส่วน b เป็นทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ศูนย์ครับ ต่อมา การหาค่าของอนุดีกรีของจำนวนเชิงซ้อน อย่างแรกเลยเราต้องกำหนดว่า d ของ i เท่ากับ i และเราจะได้สมบัติออกมาว่า d ของ ia เท่ากับ d ของ a ซึ่งคูณกับ i ต่อมาสมการและอสมการ ถ้าเราจะหา d ของ x ซึ่งจะมีสมาชิกเป็น z เสมอ แล้ว เราจะหาค่า x ได้อย่างไร เราจะหาค่า x ได้จาก inverse ของ d ซึ่งเราจะได้นิยามออกมาว่า เมื่อ d ของ fn เท่ากับ n fn คือค่าใดๆที่ถอดรากดิจิตอลแล้วได้ n และ m คือจำนวนจริงที่ทำให้ dm คือ inverse ของ fn ครับ คณะกรรมการสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อศึกษาสมบัติตัวอย่างของที่มา ที่ได้จากการอนุดีกรีครับ ต่อมาที่มาของค่าที่ได้จากการอนุดีกรีเมื่อเราแทนค่าจำนวนจริงใดๆด้วย x ลงใน px แล้วค่าของ dpx จะเป็นสมาชิกของ z เสมอ เราจึงกำหนดให้ px คือพหุนามและเรากระจาย d เข้าไปแต่ละทุกพจน์เราจะเห็นว่าทุกพจน์จะมี d ของ x ยก x ตัวที่ n ยกกำลัง k เราจะได้นิยามออกมาว่า ถ้า x ตัวที่ n ยกกำลัง k คือตัวแปรของพจน์ลำดับใดๆแล้ว d ของ x ตัวที่ n ยกกำลัง k จะมีขนาดเท่ากับ nz บวก dk เสมอโดยที่ n จะเท่ากับ k ลบสี่บวกหนึ่งเช่นกัน คณะกรรมการสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อศึกษาสมบัติและตัวอย่างของ ค่า ของขนาดที่ได้จากการอนุดีกรีครับ ต่อมาไดทิกและส่วนกลับ หนึ่ง ไดทิกจากนิยามมูลบทข้อที่สองเราจะได้นิยามไดทิกออกมาว่า hz บวก k คือรูปอย่างต่ำของ dpx ซึ่งเขียนอยู่ในรูปไดทิก hk สอง ส่วนกลับของไดทิกจากนิยามมูลบทข้อที่สองเราจะได้นิยามออกมาว่าถ้า px คือฟังก์ชันที่เป็นไปตามนิยามและส่วนกลับของฟังก์ชันที่เป็นไปตามนิยามคือเศษหนึ่งส่วน px แล้ว d ของ px จะมีส่วนกลับคือเศษหนึ่งส่วน d ของ px เช่นกันครับ ต่อมาเอกลักษณ์ไดทิกพวกเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสามอย่างดังนี้ครับ หนึ่ง เอกลักษณ์ไดทิก หนึ่ง ศูนย์ เราเรียกว่าเอกลักษณ์ตรงข้าม ศูนย์ หนึ่ง เราเรียกว่าเอกลักษณ์สามัญ สอง เอกลักษณ์การคูณบวกกับ สาม เอกลักษณ์ determinant ของไดทิก ซึ่งเอกลักษณ์ determinant เนี่ยเราจะนำไปใช้ต่อการไขรหัส และเราสามารถแยกความแตกต่างของเมทริกซ์และไดทิกได้อย่างชัดเจนด้วยการ determinant ครับ ต่อมาการเข้ารหัสและถอดรหัสไดทิกแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง การเข้ารหัสและถอดรหัสไดทิกจากเงื่อนไขและแปลเป็นภาษา สอง การเข้ารหัสและถอดรหัสจากไดทิก โดยคาดจากสถานการณ์แบบแรกเนี่ยครับเหมือนประมาณว่า ผู้ส่งสารกับผู้รับสารเนี่ย ได้ทำความรู้จักกับเงื่อนไขของรหัส มาเรียบร้อยแล้วจึงสามารถถอดรหัสได้อย่างชัดเจน และแบบที่สองเนี่ยผู้ส่งสารกับผู้รับสารเนี่ยไม่ได้ทำความเข้าใจกับรหัสที่ผู้ส่งสาร มาหาผู้รับสารดังนั้นผู้รับสารต้องเดารหัสจากสถานการณ์ว่าผู้ส่งสารต้องการจะสื่ออะไรในสถานการณ์นั้น คณะกรรมการสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อศึกษาสมบัติและตัวอย่างของไดทิกและส่วนกลับเอกลักษณ์ไดทิกและการไขรหัสครับ ต่อมาฟังก์ชันของอนุดีกรี จากรูปอย่างต่ำของ hz บวก k เนี่ย h เราจะเรียกว่า rz k เราจะเรียกว่า degree z เมื่อเราแปลงเป็นไดทิกและแปลงออกมาเป็นพิกัดเราจะได้วงกลมสีฟ้าดังรูปนี้เลยครับจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้คือ hk และมีรัศมีเท่ากับ f ของ h ลบกับ f ของ k และก็ครอบด้วยค่าสมบูรณ์อีกทีหนึ่งครับ ต่อมาจึงเกิดเป็นฟังก์ชันว่า ดีกรี z เท่ากับ f รี z พวกเราเนี่ยจึงได้นิยามต่อออกมาอีกว่าถ้า ดีกรี z เท่ากับ f รี z และ ดีกรี a ทำให้ รี z เท่ากับ a และ ดีกรี z จึงเท่ากับ ดีกรี a และเขียนในรูปสามัญว่า az บวก ดีกรี a ครับคณะกรรมการสามารถสแกน คิว อาร์ code นี้เพื่อศึกษาสมบัติและตัวอย่างของฟังก์ชันอนุดีกรีได้ครับ
ครับ ถัดไปคือบทที่ สี่ นะครับ หลังจากที่พวกเราได้ศึกษาเรื่องของอนุดีกรีแล้วเนี่ยครับ เราได้ทำการรวบรวมนิยามมาทั้งหมด หก ข้อครับ ตามนี้เลยครับ โดยที่ สอง นิยามแรกนะครับ จะเป็นนิยามมูลบทและที่เหลือนะครับ จะเป็นนิยามจากนิยามมูลบทอีกทีครับ
ครับต่อมานะครับ สรุปและอภิปรายผลนะครับ จากการศึกษาค้นคว้าและพิสูจน์ทฤษฎีเนี่ย ทางคณะผู้จัดทำสามารถสรุปบทนิยามเรื่องอนุดีกรีที่คณะผู้จัดทำได้นิยามมาไว้ หก ข้อดังนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ จากการศึกษาค้นคว้าและพิสูจน์ทฤษฎี คณะผู้จัดทำนั้นได้บูรณาการนำความสัมพันธ์ที่ได้จากการกำเนิดของนิยามดังกล่าวมาประยุกต์ใช้ในการคำนวณ และนำไปประยุกต์สร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการคำนวณการสร้างสมการที่นำไปสร้างศิลปะ รวมไปถึงการเข้ารหัสและถอดรหัสด้วยนะครับ จึงทำให้เกิดมาเป็นประโยชน์ สี่ ประโยชน์ข้อดังนี้นะครับ หนึ่ง การนำรหัสไดทิกไปใช้ในการทหารและหน่วยข่าวกรอง สอง การนำรหัสไดทิกใช้ในการศึกษาโครงสร้างของรหัสลับ การวิเคราะห์เชิงคณิตศาสตร์เพื่อพัฒนาอัลกอริทึมเข้ารหัส และถอดรหัสที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สาม สามารถนำอนุดีกรีเพื่อนำไปเป็นรากฐานของรากดิจิทัลเพื่อให้ทฤษฎีมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และ สี่ นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับทฤษฎีทางฟิสิกส์ โดยเฉพาะทฤษฎีรูหนอน ที่อยู่ในส่วนของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ